สวัสดีครับ วันนี้ร้านกอเกษตรยนต์นะครับ จะมารีวิวการถอดประกอบ เสื้อสูบ เครื่องตัดหญ้า2จังหวะครับ NB 411นะครับ ตัวนี้ เครื่องตัวนี้นะครับ ลูกสูบติด ที่อาการ เป็นมานะครับลูกสูบติดหมุนไม่ได้ ก็คือลูกค้าผสมโอโตลุปน้อยเกินไปครับ เกิดความร้อน ลูกสูบละลายติด ทีนี้เราจะมาทำการถอด ซ่อมเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ นะฮะ เสื้อสูบ เดี๋ยวเรามาซ่อมกันเลยครับ ก็วันนี้ก็จะขอมาทำคลิปเครื่องยนต์2จังหวะบ้างครับ ลูกละลายติดเลยนะครับ นี่ครับ ลูกสูบเป็นรอยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาล้างทำความสะอาดกันก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาประกอบ โอเคครับ ตัวนี้ ห้องเครื่องนะครับ ตรงข้อเหวี่ยงเราล้างให้เกลี้ยงครับ เป่าให้เกลี้ยงด้วยนะครับ บางทีเศษ ลูกสูบอะไรมันจะไปค้างที่ลูกปืนข้อเหวี่ยงมันจะเกิดความเสียหายได้นะ โอเคครับ ใส่ลูกปืนปลายก้านไปนะครับ ใส่คลิปล็อกข้าง ใส่ให้เข้าล็อกครับคลิปล็อก ล็อก เดี๋ยวไม่เข้าล็อกเดี๋ยวสลัก จะหลุดมาได้นะ ใส่สลัก สำหรับรุ่น NB411 นะครับ มันจะมีลูกศรตัวนี้ จะอยู่ทางไอเสีย ให้เราเอาลูกศรลงทางไอเสีย ปากแหวนสองข้างจะอยู่ด้านบนนะครับ เราก็มาใส่แหวนนั่น ใส่สลักเข้าไปครับ ใส่น้ำมันหล่อลื่นทุกครั้งนะครับ สำหรับท่านใดที่ ไม่เคยซ่อมนะครับลองดูคลิปนี้ดูครับ ประธานก็ จะซ่อม ได้นะครับเพราะมันไม่ยากครับเครื่องยนต์2จังหวะไม่มีอะไรมาก ใส่คลิปล็อกอีกตัวหนึ่งครับอย่าลืมครับ โอเคครับ ใส่ปลาเกนเข้าไปนะครับ ว่ามันหล่อลื่นเลย บีบแหวนครับบีบให้ตรงร่องนะครับแล้วก็ใส่เสื้อสูบเข้าไป ค่อยๆขยับครับ ใส่เข้าแล้วหมุนดูก่อนนะครับว่า ลูกสูบ หมุนได้ปกติไหม ขึ้นลงสุดไหมครับ โอเคแล้วเราใส่น็อตเสื้อสูบ โอเคครับ นี่ครับเราก็มาประกอบฝา ครอบเสื้อเลยครับ ใส่ชุดพาร์ทเข้าไปนะครับ ใส่ท่อไอเสียนะครับ อย่าลืมปลักกินท่อนะครับใส่เข้าไป ถังน้ำมันนะครับ นี่ครับเรียบร้อย เติมน้ำมันเข้าไปแล้วครับ แล้วก็ผสมน้ำมัน 2G เวลาเราเติม น้ำมัน 2T ต้องสังเกตดู เวลาเราสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับ ให้ควันออกท่อเสียเหมือนควันบุหรี่ครับ ส่วนผสมที่ถูกต้องครับ ถ้าบางเกินไป เครื่องก็จะเกิดความร้อน ตรงนี้ความร้อนใช้ไป พอมันร้อนจัด ลูกก็จะติดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆครับการผสมน้ำมัน 2T ครับ โอเคเสร็จแล้วเรามาลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนครับ โอเคครับสำหรับการซ่อมเครื่องตัดหญ้า2จังหวะนะครับ NB 41
แล้วถ้าเขาถมตรงนี้สาม ถ้าเขาถมตรงนี้แกจะเอา
411 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ลูกแกก็
สำหรับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ การติดตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กด แชร์กด
ยังไม่แรง
Subscribe เป็นกำลังใจทางร้านด้วยนะครับ
แปลงนู้น
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ก็ลอก